อ่าสวัสดีครับคาเซ่ครับ วันนี้กลับมาต่อกันใน Fate/Samurai Remnant part ที่ ยี่สิบแปด แล้ว เอาละฮะ ไปดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงกัน เราจะเจอขยะไหมนะวันนี้เนี่ย
神奈川港。
ท่าเรือคานากาวะ
そこにカヤがいればいいが。
หวังว่าคายะจะอยู่ที่นั่นนะ
敵か。
ดูงั้นเหรอ
油断せず行こう。
ไปแบบระมัดระวังตัวด้วย อ่ะ ไปกันต่อ ต้องไปช่วยขยะให้ได้
うん、破れる結界があるようじゃ。
อืม เฮ้ย
何？
อะไรน่ะ
いきなり奨励地が増えたぞ。
ทำไมจู่ๆก็มีฐานวิญญาณเล็กเพิ่มขึ้นมาน่ะ โดนเข้าแล้วไง
これはやられたわい。
มันใช้ความผิดปกติในเลไลน์น่ะ
霊脈の異常を利用して奨励地を隠しておった。
เพื่อสร้างฐานวิญญาณเล็กขึ้นมาน่ะ
わしの目を欺くとは。
กระทั่งหลอกตาข้าได้ด้วย
より、
อิโอริ
この敵は特に油断ならぬぞ。
ศัตรูคนนี้เนี่ยเราจะประมาทไม่ได้นะ โอ้ย ดูมัน
魔術を使ってきたか。
เวทมนต์ละ ระวังตัวไปด้วย
油断はするな。
อ่าเราก็ต้องไปสินะถ้างั้นนะ ยังไงดีเนี่ย เราไม่มี Lancer
セイバー、いけるか？
任せておけ、より。
ให้เซเบอร์แยกทาง ยังไงดี อืม ไม่ให้เดินกันนะ อยู่นิ่งๆไว้กัน ไปเก็บเกียรติกันดีกว่ามั้งถ้างั้นน่ะ
ひとひねり入れたか。良いぞ、より。
เอ่อ ให้เซเบอร์ไป หรือว่ารวม ต้องต้องเราต้องย้อนกลับไปอ่ะ แต่ถ้าเราตัดการเชื่อมต่อได้ก็จบปะ ใช่ไหม
即片付けよう。とっ
ไปรีบจัดการเซเบอร์
はっ、やっ。
เรียบร้อย
相手が悪かったな。
เราต้องยึด เพื่อปลดล็อกอะ ได้ปะ ไป ดากอน ต้องให้ฟิลมันปลดล็อกแล้วเราก็ตัดการเชื่อมต่อจากตรงนี้ได้
備えよ。
ระวังตัวไว้ด้วย
何か仕掛けてきたぞ。
โอ้มันทำกับดักไว้ อืม มันยังไม่ไปตัดเราอะ มีเวลาอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องหยุด ไปไม่ได้ต้องขาดอีกหนึ่ง เซเบอร์ไปตรงนั้น ก็มาตรงนี้
うん、破れる結界があるようじゃ。
อย่างเสี่ยงเลยตอนนี้ เอา ไม่ได้งั้นต้อง ตรงนี้เหรอ มีแค่ Darting Dragon ด้วย ก็ใช้เลย ให้เราเดินได้มากกว่า โอเค
始まったか。
มา
受けてみろ。味わうといい。
อืม เอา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  ไหนเนี่ย อืม เจ็ดร้อยหมดแล้วปะ ยัง
まだだ。気は抜ける。
เปลี่ยนวิถี
死の方。
damage เพิ่มขึ้นตีทะลุเกาะโอเค
遅いな。
หลบได้
奥の手。
บัฟแป๊บ หลบได้เฟ้ย
遅いな。ランサー。
แลนเซอร์
はいよ。
เปลี่ยนวิถี
吹きすさぶ嵐のごとく。
โอ้ เออก่อแตกแล้ว
ここだ。
โอ้โหลูกใหญ่มาก ปุ้ม
燃え盛るホムラのごとく。
เลือดเกือบหมด
決める。
เรียบร้อย
終わったか。
ดูเหมือนจะต้องใช้ Darting Dragon รัวๆเลยแหละนะแล้วก็ยึดตรงนี้แล้วจะตัดทุกอย่างตรงนั้นหมดเลย
カヤを助け出す。
เราต้องช่วยขยะก่อนอย่างอื่นไม่ว่าที่หลัง
すべてはその後だ。
ああ、
อ่ะ
行くぞ、ヨリ。
ไปกันเถอะโยริ
決して逃がさんぞ。
มา
邪魔を。
ย้าย
見えた。
เข้าไป
流行るな、セイバー。カヤさん無事でいる。
เรียบร้อย
君に諭されるとはな。
ยิว
ふう。
ไม่กับ
うん。ならば逃げたらよかろうに。
เปลี่ยนวิถีวิถีน้ำ
水の型を。
今ここで絶対殺してやる。
ไปเลย Lancer นิดเดียวเรียบร้อย
恨んでくれるな。
待て、
เดี๋ยวก่อน
山側にサーバントの気配がある。
ถ้าสัมผัสได้ถึงเซอร์แวนต์ อยู่ที่ทางภูเขาน่ะ
そちらを確かめよう。
เราควรไปตรวจสอบดูนะทางภูเขา
避けるなよ。
เปลี่ยนวิถี
揺るがぬ地のごとく。もらった。
やっ、見せてやる。
来い。
任せろ。息を合わせろ。行くぞ。
อืมเรียบร้อย
また一つ強くなれたか。次から次へと。
มาไม่หยุดเลย
敵も必死だな。
สงสัยพวกมันคงจะใกล้หมดหนทางแล้วสินะมาขวางทางเราอย่างนี้แสดงว่าต้องมีอะไรอยู่ข้างหลังแน่ๆ
私たちにたどり着いてほしくない意志、あちらにもあるのだろう。
ใช่
この先に
อะไรอยู่ที่ไหนสักแห่งข้างหน้าเอาเลย
ランサーがいる。
Lancer เรียบร้อยกรอบแตก
見切れまい。
火の型、受けてみろ。
เรียบร้อย
セイバー、
เซเบอร์
頼む。
ฝากด้วยล่ะ
任せておけ。
ไว้ใจข้าได้เลย
すまない、
ข้าขอโทษด้วยนะเซเบอร์
セイバー。
หืม
どうした？
อะไรกันน่ะ
何か悪いものでも食べたか？
ไปกินอะไรผิดปกติมาหรือไง เจ้ากับข้าก็กินเหมือนกันทุกวันน่ะ
お前とは毎日同じ飯を食っているはずだが、
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
そうではなくて、カヤを取り戻したい。
ข้าน่ะต้องการพาคายะกลับมา
あくまで俺の望みであり、
สุดท้ายแล้วน่ะมันก็เป็นความต้องการของข้า
俺の戦いだ。
เป็นการต่อสู้ของข้า
セイバーまで付き合わせる道理は
มันไม่มีเหตุผลเลยที่จะต้องลากเจ้ามาเกี่ยวข้องกัน
ない。そう、
มันก็เพิ่งรู้สึกตัวขึ้นมานี่แหละ
ふと気づいた。
ช้าไปหน่อยนึง
今更だが。
本当に
เอาจริงดิ
今更だぞ。
มันก็ช้าไปมากๆเลยนะ
そんなことなら心配無用だ。
ถ้านั่นเป็นสิ่งที่เจ้ากังวลอยู่แล้วก็หยุดเถอะ
カヤを助けるのは
ข้าเองก็อยากจะช่วยขยะเหมือนกัน
私の望みでもある。それに君は、
แต่มากไปกว่านั้นน่ะเจ้านะ
その、
เออถ้าหมายถึงว่า
放っておけないからな。
ข้าทิ้งเจ้าไว้คนเดียวไม่ได้น่ะรู้ไหม
おう。
ほら、
เอาเถอะ
行くぞ。
ไปกันเถอะไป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 โอ้มาอีกแล้ว
まだ出るか。
โอ้ย
どれだけ数を揃えようと
ไม่ยอมหยุดง่ายๆตรงนี้หรอก
我らを止めることなどできん。
受けてみろ。
จบได้
おお、運が良かったな、より。
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพวกลูกกระจอกอยู่แป๊บ
行くぞ。
หมดเรียบร้อยไปต่อ
情けはかけられん。
Lancer น่าจะอยู่ข้างหน้าแหละนะ นั่นไง
来ましたね。
มาแล้วสินะ
ランサー、
แลนเซอร์
カヤを返してもらおう。
ส่งตัวคายะกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
できない相談ですね。
ข้าเกรงว่าจะเป็นไปไม่ได้
彼女は
เธอน่ะเป็นเครื่องสังเวย
マスターにとって必要な犠牲なので。
จำเป็นต่อ master ของข้า
貴様何を。
จะพูดอะไรของเจ้า
これ以上の問答は無意味です。
ไม่มีประโยชน์หรอกที่จะถามคำถามมากไปกว่านี้
主よ、
พระผู้เป็นเจ้าได้นำความสำนึกบาป
罪深き者に罰と救いを。
และการชำระล้าง
何も恐れず、
มาสู่คนบาป
この道を行く勇気を。
ให้ข้าเป็นผู้นำทางไปสู่เส้นทางนั้น อย่าบอกนะว่า
まさかお主。
เออ
そうじゃ。
เป็นเจ้างั้นเหรอ
すべて
ทุกอย่างมัน
すべて思い出したぞ。
ชัดมากเลย ข้าว่าแล้วข้าเคยเห็นเธอที่ไหนมาก่อน
いずこで見たかと思っていたが、よもやランサーとして限界しよったとは。
แต่ไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะสามารถเป็นคลาสแลนเซอร์ได้นะ อะไรกันละปู่
なんだおじいさん、奴の神明に心当たりでも。
ปู่รู้ นามแท้ของเธอเหรอ
うん、
อืม
奴の真名は
นามแท้ของเธอก็คือ
ジャンヌ・ダルク。
โจนออฟอาร์คนั่นไงล่ะ
かつて南蛮はフランスを救いし英雄
เธอน่ะเป็นวีรชน ผู้ช่วยเหลือฝรั่งเศสเอาไว้
デウスに導かれし乙
หญิงสาว
女
ผู้ถูกนำทางโดยพระเจ้า
のはずじゃ。
เขาว่ากันมาอย่างนั้นน่ะ
南蛮には疎いが、
ข้าไม่ค่อยคุ้นเลยนะ แต่
なぜそうも歯切れが悪い、じいさん。
ทำไมเสียงปู่ดูลังเลจังล่ะ
あの勇気がごとき佇まい、
รูปลักษณ์แบบนั้นน่ะ มันไม่เหมือนกับ
わしの聞いた勇姿とは
รูปลักษณ์ที่ข้าเคยได้ยินมาน่ะสิ
いささか違うでな。さては召喚の折、
บางทีเธออาจจะแปดเปื้อนด้วยความต้องการของ master ของเธอตอนที่ถูกอัญเชิญมาน่ะ
マスターの願いに染め上げられたか。
ถ้าพวกเจ้าไม่มีความตั้งใจที่จะต่อสู้
戦う気がないのなら、
ถ้างั้นให้ข้าเป็นคนเริ่มไหม
こちらから行きますが。
来るか、ランサー。
ออกมาเลยแลนเซอร์ โจนออฟอาร์คนะฮะ ก็จริงๆก็ใครรู้จักเฟทก็น่าจะรู้เลยอยู่แล้ว โจนออฟอาร์ค ตีศักดิ์สิทธิ์ผู้ตกต่ำ
弱いな。
ต้องบอกว่า โจนออฟอาร์คคนนี้น่ะไม่ใช่โจนออฟอาร์คอัลเตอร์นะฮะ เขาคือโจนออฟอาร์คแบบ
味わうといい。
ปกตินั่นแหละ ที่ประมาณว่าตามที่ปู่เขาพูดไว้อะ
弱いな。
ถูกย้อมด้วยความต้องการของ master ก็เลยดูแบบว่าหม่นหมองลงที่ไม่ใช่โจนออฟอาร์คใน Ruler ที่เราเคยเห็นในอนิเมะหรือเกม Fate Grand Order ฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะครับว่า
残念だったな。
โจรคนนี้เนี่ยคือโจรอัลเตอร์ เขาก็คือโจรธรรมดาได้แหละ
おお、運が良かったな、より。
มา
セイバー。
เซเบอร์
待っていろ。
เอาขึ้นไป หลอดแล้ว
来い。
ต่อเลยเซเบอร์
すぐに行く。えい。
ヘリアヘリア
เรียบร้อยเกาะแตก
行くぞ。
ก็แต่จีเอมอนไปไหนทำไมเหลือแค่โจร
いかがです？
เอ้ยเสกโลก เห็นวิธี
死の方。
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ทีเดียวเกาะเราหายเลยเหรอ
構えろ。
โอ้โอ เครอด
弱いな。残念だったな。
もらった。
ยิ้ว เห็นวิถี
水の型で。
残念だったな。
いかがです？
โว้โว้โว้ อืม
読めた。
もらった。
อืม
まずいな。
คอมโบไม่หยุด
より
อืมโอ้โหเต็มเต็ม
奴は大技を放つぞ。
เจ๋ง
逃がしません。
โอ้ อุ้ยเกือบ ข้าวเลย
火の型。
สีไฟ
刮目せよ。
頼む。
無駄です。
เออเซเบอร์มา
わかった。息を合わせろ。行くぞ。
こっちだ。
เอาคลื่นไปกินจอน
待っていろ。失せろ。
悔やみます。
อีกแล้วเหรอโอเคของเมื่อกี้เราแบบว่าอยู่ใกล้ไปใช่ไหม
放つ。任せろ。息を合わせろ。行くぞ。
เกาะใกล้แตกแล้ว เอาไปเลยแล้วกัน เกาะแตก ใช่ไหม เออ อ่อย
残念だったな。
ここまで
นี่ข้าทำได้แค่นี้เองเหรอ
ですか。一度引きます。
ข้าจะถอยก่อนละ
ランサー、待て。
แลนเซอร์
カヤをどこに。
เดี๋ยวก่อนขยะอยู่ไหนกันน่ะ
奴は身一つで逃げ去った。カヤは存外近くにいるかもしれん。
จะหนีไปแล้วล่ะ ขยะอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดไว้อีกนะ
今は
ลองหาแถวนี้กันก่อนดีกว่า
この辺りを探そう。
ขอให้ปลอดภัยนะ
無事であってくれ。
ขยะ โอเคไหนอะ ข้างหลังไหม เอ้ยนี่ไง
かや。
ขยะ
よし、
อะไร
無事で何よりだ。
เธอไม่เป็นอะไรเยี่ยมไปเลย
さあ、彼女を連れて山を降りるぞ。
รีบพาเธอออกจากภูเขานี่เถอะ
より、
โยริ
カヤはどうだ？
ขยะเป็นยังไงบ้างอะ
まだ眠っている。
ยังหลับอยู่เลยนะแต่อย่างน้อยก็ดูแล้วไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรนะ
少なくとも傷はなさそうだ。
あ、
อ่า
そうか、
งั้นเหรอ
よかった。
ดีจังเลย
まずは長屋へ戻る。
รีบกลับมาก่อนเถอะ
術の類が仕掛けられていないか一度。
ต้องมั่นใจว่าต้องทำให้มั่นใจว่าเธอไม่โดนเวทมนต์หรืออะไรมานะ
より。
โยริ วัด
敵襲。
โดนโจมตีเหรอ
ライダーか。
ไรเดอร์งั้นเหรอ
いや、
ไม่
今の攻撃は。
การโจมตีเมื่อกี้นี่มัน เดี๋ยว พี่หมาวัด
君か、
เจ้ากันเหรอ
はぐれのランサー。
แลนเซอร์ไรนาย
厄介だな。あいにくとこちらは急いでいるんだ。
โทษทีนะแต่เรากำลังรีบอยู่นะ เราไม่มีเวลาให้เจ้าหรอกนะตอนนี้น่ะ
構っているいとまはない。
เหมือนโดนควบคุมเลย
待てセイバー、
เดี๋ยวก่อนเซเบอร์
何か様子がおかしい。
มันมีอะไรไม่ถูกต้อง
これは。
นี่มัน
来たか、ランサー。
มาแล้วเหรอแลนเซอร์
二度とカヤは渡さぬぞ。
แกจะไม่มีทางได้แตะต้องขยะอีกเด็ดขาด
はぐれをも差し向けるとは。
แต่กระทั่งพวกเซอร์เวนไลนาย
はぐれの英霊は拠点を離れない。
คิดว่าวิญญาณวีรชนไร้นายไม่สามารถออกจากฐานของพวกเขาได้นานซะอีก
長くは離れられない。という道理のはず。それが破られた。
แต่ว่า พวกเขาทำลายกฎนั่น
なぜだ。
ได้ยังไงกัน
ランサーもおそらく、
ดูจากสีหน้าของแลนเซอร์แล้ว
あの顔色では事情を知るまいが。
เธอเองก็ ดูไม่เข้าใจสถานการณ์เหมือนกัน
セイバー、
เซเบอร์
そしてそのマスター、
และก็มาสเตอร์คนนั้นน่ะ
行きなさい。
จงกลับไปซะ
な、
อะอะไรนะ
何？
死なれては困ります。
การตายของเธอคนนั้นน่ะจะเป็นอุปสรรค
命を懸けてその娘を守りなさい。
จงปกป้องเธอด้วยชีวิตของผู้เจ้าซะ
カヤを守る。
ปกป้องขยะ
当然だ。
แน่สิ
貴様に言われずとも。
เราไม่จำเป็นต้องได้ยินจากปากเจ้าหรอก
ああ、
อ่ะ
ここはランサーの提案に乗るぞ。
ดังนั้นเราก็ขอรับคำแนะนำของแดนเซอร์แล้วกัน
もしやこの異変、
ผลของเหตุการณ์นี้
九段の大魔術とやらかもしれん。
บางทีอาจจะเป็น เวทมนต์ขนาดยักษ์ที่เราได้ยินมาก่อนหน้านี้นะ
ここは引く。
รีบออกจากที่นี่กันเถอะ
カヤは俺が背負う。
เดี๋ยวข้าแบกขยะเอง
わかった。
เข้าใจแล้ว
ランサー、
แลนเซอร์
奴の相手は任せるぞ。
นั่นอะเป็นเรื่องที่เจ้าต้องจัดการเองนะ
地脈を要石の代わりとして限界する
วิญญาณวีรชนไร้นาย นั้นถูกยึดเหนี่ยวไว้กับเส้นโลกเมื่อตอนที่จุติลงมา
はぐれの英霊たち。だからこそ
ด้วยเหตุผลนั้นพวกเขาก็เลย
地脈を通じた干渉には
ทำการไปยุ่งกับ
著しく弱い。
เส้นโลก
脆弱性をつく邪法、
เป็นการกระทำนอกกฎ ไม่ว่าใครที่อยู่เบื้องหลังนี้
何者の仕業であれ
นั้นให้อภัยไม่ได้
捨ておけませんね。
จะบอกนะ โจนออฟอาร์ โอ้ได้เล่นเป็นโจรเหรอ ว้าว โอเค
眠りなさい。
จงหลับเสียเถิด
望まぬ罪を重ねる前に。
ก่อนที่เจ้าจะไปทำบาปที่ไม่สามารถให้อภัยได้
行きましょう。
โอ้ โอ้ ได้เล่นเป็น Lancer ได้เล่นเป็นโจรว่ะ
どうした？
貫く。
อือหือ เออ ไหนสักท่า
地獄をここに。
โอ้ ไฟไหม้ อ่าท่าไหนดีท่านี้
地獄をここに。
อีกรอบหนึ่งโอเค
灰は灰、塵は塵。
อ่า มาคอมโบ
貫く。
กันเก่งจัง ฮะพี่หมา
逃がしません。
โอ้โอ้ เฮ้ยโดนหอก หลบได้
無駄です。祈りましょう。
อืม
終わりにしましょう。
เอาไป อืมก่อแตกแล้ว
祈りましょう。
ครึ่งหลอดแล้ว อ่าเสกโล่อีกทีมา เอา หลบได้เกือบ
祈りましょう。
เอ่อทำอะไรได้อะ
祈りを捧げて。
โอ้ชาร์เกตโฮกุ ไม่มีความหวังหรอก
希望はなく、
ความสิ้นหวังนั่นแหละดีที่สุด
絶望のみが君臨する。トリステス・ドゥ・ラビエルジ。
โอเค ขอแตก
貫
อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะเราใกล้ตายเอามีมีให้กินโอเค save ไว้ก่อน
貫く。
อ้าว
道を開きます。
เอาไฟไปเลย เรียบร้อย
哀れな。
น่าสมเพช
彼らは無事に逃げおおせたでしょうか。
พวกเขาหนีไปได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่านะ ก็จบกันไปแล้วครับกับ part ที่ ยี่สิบแปด ของ Fate/Samurai Remnant ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้มากเลยฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ